สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการถอยเข้าซองนะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับในการถอยเข้าซองนะครับมีเพื่อนๆนะครับหลังไมค์ถามเขามาว่าพี่ตั้มหนูเป็นมือใหม่เลยจะไปซ้อมถอยเข้าซองที่มีรถด้านข้างก็กลัว กลัวว่าจะไปชนรถเขากลัวว่าจะไปเบียดรถเขาพี่ตั้มช่วยสอนวิธีการถอยเข้าซองแบบที่ไม่มีรถได้ไหมขอแบบโล่งๆเลยแต่ขอมีซองแบบโล่งๆพี่ตั้มกะระยะยังไงนะครับสำหรับวันนี้ครับมือใหม่นะครับการถอยเข้าซองแบบ basic เอาแบบเริ่มจากศูนย์เลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำเป็น guideline เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะลองดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปดูกันครับ นะครับก่อนที่เพื่อนๆนะครับ จะมาฝึกซ้อมถอยเข้าซองนะครับ เราต้องหาซองว่างๆอย่างนี้นะครับ ซองว่างๆอย่างนี้นะครับโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับ วิธีการหาซองที่จะถอยจอดนะครับถ้าเราไม่มีอะไรมาเป็น mark เนี่ยมันจะงงๆนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้นะครับผมเอารถเข็นนะครับที่เขาจอดทิ้งไว้นะครับ มาวางไว้ด้านหลังซองที่เราจะเข้านะครับ หรือว่าหาซองที่มันมีสัญลักษณ์แบบมีอะไรที่เป็นตำหนิอย่างเช่น แถบดำๆอย่างเงี้ยอยู่ตรงกลางนะครับมองเห็นได้ชัดเจนเลยนะ เวลาเราถอยเข้าซองมันจะได้ถอยเข้าง่ายๆนะครับ หรือเพื่อนๆนะครับไม่มีรถเข็นก็หากระดาษลังนะครับหาอะไรก็ได้ครับมาวางไว้ตรงส่วนนี้นะครับ อาจจะเอากล่องมาพกกล่องมาจากบ้านก็ได้กล่องที่ส่งไปตามไปรษณีย์อะไรเงี้ยนะครับ มาวางไว้ตรงนี้นะครับ หรือหากระดาษสีก็ได้ครับกระดาษสี มาวางไว้ตรงนี้มันก็จะเห็นได้ชัดเจนนะ เวลาเราขับรถมาเนี่ยนะครับแล้วมาถอยเข้าซองเนี่ย เราก็จะกะถูกนะครับเมื่อเรากะถูกเนี่ย มันก็จะทำให้เรามีทักษะในการหมุนพวงมาลัยมีทักษะในการกะระยะได้ดีมากขึ้นนะครับ ลองดูครับเอาซองที่มันมีแบบสัญลักษณ์ เห็นอย่างชัดเจนอย่างซองนี้นะ มันมีแถบสีดำตรงนี้ผมก็เรียกซองนี้นะครับเพื่อนๆลองไปหาดูครับโล่งๆลองหาดูนะครับถ้าสมมุติว่ามันไม่มีจริงๆก็หาอะไรมาวางไว้ด้านหลังอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ทริคนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มาซ้อมฝึกถอยเข้าซองนะครับให้เพื่อนๆนะครับดูตรงนี้ครับนะครับ ที่ปรับกระจกนะครับ ให้ เราจะปรับกระจกให้คว่ำลงนะครับ หมุนไปทางขวาครับแล้วดึงลงมานะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นปุ่มเลื่อนเลื่อนไปทางขวาแล้วก็กด สามเหลี่ยมชี้ลงมาด้านล่างนะครับ เราก็กดนะครับ กดปึ๊บนี่ครับปึ๊บปึ๊บให้เราเห็นนะครับ ก็ตัวถังแล้วก็เส้นนะครับ เมื่อเราปรับฝั่งขวาเสร็จแล้วนะครับ หมุนนะครับไปทางซ้ายครับ แล้วกดเลื่อนลงอย่างนี้นะครับ นะครับ กดเลื่อนลงครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ ให้เราเห็นตัวถังแล้วก็เส้นนะครับเวลาเรามาซ้อมถอยเข้าซอง มันก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับ ถอยเข้าซองได้ง่ายมากขึ้นนะ เวลาเพื่อนๆไปฝึกนะครับ ถอยเข้าซองครั้งแรกนะครับ เราก็ต้องเริ่มจากที่ไม่มีรถก่อนนะครับ แต่เราจะถอยเข้าได้ยังไงนะครับ เราก็ต้องไปหาซองที่มันโล่งๆไม่มีรถจอดอยู่ด้านข้างซ้ายขวานะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ผมเอารถเข็นนะครับ มาวางไว้ด้านหลังรถนะครับ แล้วก็ตรงซองเนี่ยมันมีแถบสีดำๆอยู่ เพื่อให้ช่วยในการมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับอ่ะนะครับ มาครับเราใส่เกียร์เดินหน้านะครับแล้วเดินมาตรงๆก่อนครับ เดี๋ยวรถมาครับนะครับ เรานะครับ มองทางฝั่งขวานะครับ ที่เรา mark ไว้เอารถเข็น ผมเอารถเข็นมา mark ไว้ทางข้างหลังซองนะครับ ผมขับมาปุ๊บนะครับ เจอซองที่เราจะเข้าใช่ไหมครับชะลอครับ แล้วให้ตัวเรานะครับ เลยมาอีกหนึ่งซองครับ พอตัวเราถึงกลางซองครับ หมุนซ้ายออกไปให้หมดครับ หมุนซ้ายออกไปปุ๊บแล้วมองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับนะครับ ให้เราเห็นซองนะครับ ซองที่เรา mark ไว้นะครับ ซองที่เราเอารถเข็นนะครับ mark ไว้ด้านหลังนะครับ เมื่อเจอปุ๊บคือล้อตรงครับ คือล้อตรงนะครับ แล้วใส่เกียร์ถอยหลังครับ ถอยมาตรงๆก่อนครับ ถอยมาตรงๆนะครับ เมื่อถอยมาตรงๆเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับดูที่ท้ายรถเรานะครับถ้าท้ายรถเราไปจอดที่ปากซองนะครับ หรือ ตรงเส้นสีฟ้านะครับ หรือเส้นสีเขียวของเพื่อนๆนั่นแล้วแต่นะครับ ตรงสามเหลี่ยมมุมขวาบนนะครับ มาถึงตรงกลางซองปุ๊บแล้วหมุนขวาครับ หมุนขวาครับ หมุนขวาครับ แล้วโค้งมาครับ โค้งมา โค้งมานะครับ โค้งมานะครับ โค้งมาเสร็จแล้วนะครับ ดูครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เมื่อเส้นนะครับปุ๊บนะครับ ขนานนะครับ เส้นสีฟ้านะครับ ขนานกับเส้นสีขาวที่เขาตีไว้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเส้นสีฟ้านะครับ ขนานกับตัวลูกหนอนนะครับ คือล้อตรงครับ คือล้อตรงแล้วถอยมาตรงๆครับนะครับ อาจจะจัดทรงบ้างเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้รถอยู่ในซองนะครับ แล้วถอยมาตรงๆครับ ถอยมาตรงปุ๊บนะครับ จนล้อหลังนะครับ ชนลูกหนอนนะครับ ปุ๊บนะครับ เราก็หยุดรถครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยว เราลงไปดูด้านนอกกันครับว่าเมื่อเรานะครับ ถอยเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ ถอยเข้าซองเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆต้องลงไปดูนะ ลงไปดูผลงานว่าเป็นอย่างไรบ้าง เราจะได้รู้ว่าเราชิดฝั่งไหนมากเกินไปหรือเปล่า พอเรารู้ว่าเราชิดฝั่งไหนมากเกินไปใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปซ้อมอีกทีนึงเราก็จะมาดูว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนยังไง แต่ตอนนี้นะครับ ลงไปดูด้านนอกครับว่าเราเป็นยังไงบ้างนะไปดูกันครับ นะครับนี่คือด้านหน้านะครับ เมื่อเรา จอดเข้าซองเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่ง ขวามือของเราถ้าเราอยู่ในรถนะฝั่งขวามือเราก็มีช่องว่างระหว่างเส้นกับตัวถังประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูฝั่งซ้ายครับถ้าเรานั่งในรถนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นยังไงบ้างนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็มีช่องว่างประมาณนี้นะครับ เมื่อเทียบกับด้านฝั่งนู้นแล้วนะครับอันนี้อาจจะชิดกว่านิดนึงไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ นะครับ เราไปดูด้านหลังซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านหลังประมาณนี้นะครับล้อหลัง เหยียบลูกนอนได้พอดีนะครับ ด้านขวานะครับก็ล้อหลังก็ชนลูกนอนพอดีนะครับ มีช่องว่างประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบใจนะครับเพื่อนๆชอบฝากเพื่อนๆ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทีนี้ เมื่อเพื่อนๆรู้หลักแล้วนะครับลองไปทำดูครับลองไปฝึกซ้อมดูครับโดยที่หาซองโล่งๆอย่างนี้นะ ไม่มีรถจอดด้านข้างนะครับแล้วลองดูครับเริ่มจาก basic ก่อน ค่อยๆฝึกไปนะครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ นะครับเดี๋ยวผมมาสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆต้องหาซองนะครับขับรถมาปุ๊บแล้วมาหาซองที่เราจะฝึกซ้อมกันก่อนนะครับเมื่อขับรถมาปุ๊บเจอซองที่เราต้องการและตรงนี้โล่งๆแล้วนะครับเราก็ทำการ mark ซองว่าเราจะเอาซองนี้แหละนะครับโดยเราเลือกอาจจะเลือกที่ซองเลยก็ได้นะว่ามันมีขอบดำๆมีพื้นที่ดำๆอะไร เป็นจุดให้เราสังเกตได้แต่ถ้ามันไม่มีเลยพี่ตั้มครับมันสีเดียวกันหมดเลยไม่มีอะไรเป็นสัญลักษณ์เราก็ลากรถเข็นที่เขาวางข้างๆมาวางไว้ด้านหลังซองก็ได้หรือเราจะเอากล่องพัสดุอะไรก็ได้แล้วแต่สีเหลืองๆนะครับ หรือกระดาษสีนะครับหรือว่าเอาถังแกลลอนถังน้ำมันอะไรก็ได้มาวางไว้หลังซองเพื่อเป็นจุด mark นะครับเมื่อเรา mark ไว้ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เมื่อ mark เสร็จแล้วครับเราก็ทำการมาฝึกถอยเข้าซองกันนะครับเริ่มต้นด้วยนะครับเดินหน้ามาครับเดินหน้ามาปุ๊บนะครับแล้วทำการชะลอ ตรงซองที่เราจะเข้านะครับ แล้วให้ตัวเราเลยซองที่เราจะเข้าไปนะครับ แล้วเลยไปอีกซองถัดมานะครับให้ตัวเราอยู่ตรงกลางซองที่ถัดมานะครับตรงกลางซองถัดมานะเมื่ออยู่ตรงกลางปุ๊บหมุนซ้ายให้หมดครับแล้วเดินหน้าออกไปครับ เมื่อเดินหน้าออกไปปุ๊บมองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับดูว่า เราเห็นซองที่เราจะเข้าไหมซองที่เรา mark ไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเข็นไม่ว่าจะเป็นกล่องที่เราวางไว้หรือว่ามันเป็นสีดำอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีสัญลักษณ์นะครับเมื่อเราเห็นตรงกระจกมองข้างฝั่งขวาเรียบร้อยแล้วนะครับปุ๊บคือล้อตรงครับปุ๊บ คือล้อตรงเสร็จแล้วนะครับใส่เกียร์ถอยหลังและถอยมาตรงๆครับแล้วดูกระจกมองข้างฝั่งขวาว่า เราท้ายของเรานะครับจ่อปากซองหรือยังนะครับเมื่อท้ายของเราจ่อปากซองเรียบร้อยแล้วนะครับปุ๊บเราก็หมุนขวาปุ๊บถอยมาด้วยหมุนขวามาด้วยนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีกล้องมองหลังก็ดูว่าสามเหลี่ยมทางฝั่งขวาเนี่ยมันชี้อยู่ตรงใกล้ๆตรงกลางซองหรือยังเมื่อชี้อยู่ตรงกลางซองปุ๊บ จังหวะนี้แหละครับเราก็หมุนขวาก็ได้ครับเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลังหรือว่ากระจกมองข้างเพื่อนๆเลือกเอาหรือถ้าเพื่อนๆมี2อันก็ใช้ผสมกันเลยนะครับมองด้วยทั้งสองจุดเนี่ยมองผสมกันเลยนะครับลองดูปุ๊บเมื่อโค้งมาแล้วโค้งมาปุ๊บนะครับหมุนขวาสุดโค้งมาโค้งมาปุ๊บนะครับ เราก็ดูนะครับกระจกมองข้างฝั่งซ้ายกระจกมองข้างฝั่งขวาว่าตัวถังเรานะครับขนานกับซองหรือยังนะครับฝั่งซ้ายขนานหรือยังฝั่งขวาขนานหรือยังหรือดูที่กล้องมองหลังก็ได้นะครับว่า ไอ้เส้น guideline ของเราเนี่ย มันขนานกับเส้นที่เขากั้นเลนกั้นซองหรือยังด้านหลังขนานกับตัวลูกหนอนหรือยังนะครับดูกันดีๆครับไม่เป็นไรนะเพื่อนๆครับ เพื่อนๆฝึกครั้งแรกมันไม่ตรงซองเพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสนะเพื่อนๆดูคลิปผมเฮ้ยพี่ตั้มทำไมพี่ตั้มตรงแนวขนาดนี้นะครับผมทำมาหลายปีผมทำจนชินผมทำจนสัมผัสได้แล้วว่ามันต้องหมุนพวงมาลัยเท่าไหร่แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับดูแล้วยังไม่ตรงซองไม่ต้องไปซีเรียสเริ่มใหม่ทำใหม่จับหลักให้ได้ครับแต่ เริ่มต้นแรกๆต้องเอาทฤษฎีในการถอยเข้าให้ตรงซองให้ได้ก่อนนะครับ ถอยเข้ามาจะตรงซองไม่ตรงซองไม่เป็นไรครับขอให้เราเข้าซองที่เราต้องการให้ได้ก่อนนะครับเมื่อเราเข้าซองที่เราต้องการได้เดี๋ยวเราค่อยมาปรับแต่งพวงมาลัยให้มันอยู่ตรงกลางซองเดี๋ยวเพื่อนๆจะเรียนรู้ไปได้เองโดยอัตโนมัติเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะถอยเข้าครั้งแรกเนี่ยนะครับไม่มีใครถอยเข้าตรงเป๊ะนะครับ 100% นะครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งกังวลอย่าเพิ่งซีเรียสอย่าเพิ่งท้อนะครับลองดูครับเมื่อกลับเข้ามาในเรื่องนะ <laughs> กลับเข้ามาในเรื่องครับเมื่อนะครับ ฝั่งขวาขนานฝั่งขวาขนานฝั่งซ้ายขนานด้านหลังนะครับเส้น guideline ขนานปุ๊บคืนล้อตรงครับ คืนล้อตรงปุ๊บแล้วถอยมาตรงๆครับถอยมาให้ล้อหลังชนลูกหนอนเลยนะครับไม่ต้องไปดูว่ากระจกมองข้างเท่ากับกระจกมองข้างที่คันจอดข้างๆนะไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าคันข้างๆเพราะว่าด้านข้างมันไม่มีรถจอดอยู่นะครับดังนั้นเราต้องเอา feeling ว่าล้อหลังเรา ไปชนลูกหนอนนะครับ นะครับอันนี้ก็ไว้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะในการฝึกเริ่มต้นเลยจากศูนย์ในการถอยเข้าซองว่าต้องทำยังไงนะครับก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆนะครับดูมาถึงจุดนี้แล้วชอบนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการถอยเข้าซองนะโดยที่นะครับไม่มีรถอยู่ด้านข้างเลยนะครับเป็นซองโล่งๆเป็นที่โล่งๆมีแค่ซองจอดอย่างเดียวนะครับสำหรับมือใหม่นะเวลาที่เพื่อนๆจะฝึกถอยเข้าซองไปหาที่โล่งๆไม่มีรถจะฝึกยังไงจะถอยยังไงคลิปนี้นะครับผมทำเป็น guideline ให้แล้วนะโดยที่เราต้องหาที่ mark นะครับหาอะไรก็ได้มาเป็นสัญลักษณ์มาเป็นจุด mark ว่าซองนี้แหละฉันจะเข้า ให้เราเห็นให้เรารู้เวลาเราถอยเข้าซอง เราจะได้กะถูกไม่ใช่ว่าเข้าซองสเปะสปะ เข้ามั่วซั่วไปหมดเหยียบเส้นเหยียบทรงเหยียบสายนะเหยียบเส้นกั้นเลนไปมั่วซั่วนะครับไม่ได้ครับ เราต้องมีเป้าหมายเราต้องมีจุด mark ให้เรารู้ว่าเราจะเข้าซองนี้นะก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับดูแล้วงงสงสัยตรงจุดไหน สามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ อยู่ด้านล่างนี้เดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆไปฝึกมาแล้ว รู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์ด้านล่างบอกผมด้วยนะ ผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆทำยังไงบ้างนะครับนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับอยู่ตรงนี้ครับ สามารถเข้ามาจอยได้เลยนะ เราอยู่กันแบบพี่น้องอยู่กันแบบช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะครับ ใครมีปัญหาเรื่องถอยเข้าซอง ใครมีปัญหาเรื่องขับรถออกถนนใหญ่นะครับ เราขึ้นมาโพสต์นะครับ แล้วเราก็ช่วยกันตอบช่วยกัน brainstorm ช่วยกันหาคำตอบนะครับ รวมทั้งผมด้วยนะ ผมก็จะมาให้คำตอบเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเข้ามาในกลุ่มอยากเจอสังคมดีๆแบบนี้นะครับ จอยเข้ามาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใน Facebook Group นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามา เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ